So that little bitch stop tripping, we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She wanna fuck with me 'cause we getting cash. I hit that bitch raw, I did that and I
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับมาอยู่กับ MickTH เช่นเคยนะ ในวันนี้ก็มาอยู่กับในเกม myth piece นะครับ วันนี้คือเป็นการแข่งขันที่ผมได้จัดการแบบดัดนิสัยพวกเด็กนะครับผมวันนี้ขออนุญาตนะครับผมวันนี้จะมาทำอะไรครับผมวันนี้จะให้พวกเขานะครับทั้งหมดนี้มา PVP กันว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายนะครับจะได้เล่นเซิร์ฟวีผมฟรีเป็น1 เดือนเลย แล้วผมจะไม่ลบเพื่อนออกด้วยนะครับผมไปถึงเดือนหน้าเลยนะมาเรามานี่ดีกว่า นะครับผมเดี๋ยวผมขอวางก่อนนะว่าอันนั้นยังไงเราทำไมผมวางไม่ได้วะเนี่ย นะครับคลิปนี้ไม่มีการตัดนะ ไปเลย นี่ ให้ PVP กัน2คนสุดท้ายชนะเล่นเซิร์ฟ VP ไปตลอดทั้งเดือนเลย นี่สุดจัดประหลัดบอก ประหลัดมาบอกว่าลาออก <laughs> เสียมาขี้รอเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย <laughs> เฮ้ยใจเย็นยังไม่ได้บอกเลยยังไม่ได้บอก
เนี่ย ยึดคอ
ยังไม่ได้บอกเริ่มต้น
มาซัดกันแล้วตามกันแล้ว
ไอ้พวกเด็กเนี่ย
ตายแล้วหนึ่งน่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอาเลยไหมเริ่มเลยไหม <laughs> บอกว่าไม่น่าพิมพ์เลยกู
ยังไม่ได้บอกเลิกเลย
เออมึงไม่ให้กรรมการหลบก่อนกูจะถ่ายภาพสวยๆ
โอ้
ทุกคนครับตอนนี้มีเรื่องผิดพลาดนะครับผมตอนนี้มีเรื่องผิดพลาดนะครับผมก็ไหนๆก็ได้ครับผมเอาแม่งเลยครับผมใครชนะแม่งรับไปเลย
พวกมึงไปโดนอะไรมาเนี่ย เอา
เล่นทั้งเดือนเซิร์ฟ
เดี๋ยวกูไม่
VP อ่ะ
กู
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย ใครตายแล้วมาอยู่ขอบสนามนะใครตายแล้วมาอยู่ขอบสนามนะ
เดี๋ยวกูไม่เกี่ยว
ใครตายแล้วอย่า เข้าไปนะ ใครตายแล้วอย่าเข้าไปนะครับตอนนี้เรากำลังถ่ายคลิปนะครับผมทุกคนครับ ไม่ได้บอกพวกมึงหรอกโอ้โคตรเถื่อน <laughs> บอกว่าเดี๋ยวทางเซิร์ฟปุ๊บแม่งแบบ เหมือนคนนึงมีคนหนึ่งเซิร์ฟนี้เราเปิดมีคนเปิดได้ก็เหี้ย โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงกับที่เดิมครับผมจากการตัดไปเมื่อกี้จากการเนื่องจากแม่ผมโทรมาครับผมตอนนี้ทุกคนเหลือแค่4ท่านครับผมตอนนี้เหลือแค่4คนนะครับ มาดูว่าใครจะว่า
เฮ้ยอย่าเข้าไป
เฮ้ยอย่าเข้าไปดิอย่าเข้าไปดิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบอกด้วยเพียงบอกด้วยเพียงบอกด้วย
นะขึ้นมาโอเค
อยู่ด้านเฮ้ย
กูอย่าไปเฮ้ย
เฮ้ยไปดิเฮ้ยมันดูไม่ได้มันดูไม่ได้นะเนี่ยเฮ้ยบอกหน่อยบอกหน่อยอย่าเฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปดิเฮ้ยไม่เดี๋ยวไม่จัดกิจกรรมให้เล่นอีกนะเดี๋ยวไม่จัดกิจกรรมให้เล่นอีกนะ
โรบิตี้มานี่ฮัลโหล
จัดให้เล่นหน่อยค่ะ
โอ้ว้าวเดี๋ยวสักครู่ครับผมเดี๋ยวขอสักครู่ครับผม เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป ดูได้ดูได้นะ
อย่าเข้าไป
เฮ้ยออกมา
ใครแย่งแล้วก็มาอยู่
จัดให้เล่นหน่อยนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวผมเปิดให้เล่นครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผม ใคร
เอ้ยขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ เฮ้ยตอนนี้แบบโคตรชุลมุนอ่ะเฮ้ย พวกมึงรีบตีกันดิ
โคตรดีเลย
<laughs> วงบีบไหมมันตีตรงกลางอ่ะ ไอ้บางคนยิง AK ด้วยเดี๋ยวได้ไปหนึ่งพิมพ์ก่อนเข้าไปตรงกลางเข้าไปอยู่ตรงกลางเข้าไปอยู่
ตัดเปลี่ยนแล้ว
ใน
เฮ้ยเกี่ยวอะไร
วง ตรง
ทำไมมีคนกูมันตั้งใจวะ
กลาง ไม่รู้อ่ะ เข้าไปอยู่ในวงตรงกลางเลยพวกมึงอ่ะ เข้าอยู่ตรงกลางไปตีกันอยู่ในข้างในดิ เฮ้ยเหลือ2คนสุดท้ายเหรอเอ้ยเหลือ3คนสุดท้ายว่ะทุกคน อ่ะหยุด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  stop ก่อน stop ก่อนหยุดก่อน
เฮ้ย อยู่ข้างหลังกลัวลูกหลง
หยุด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 
นี่ไงโดนแน่
หยุดหยุดเอา3คนเอา3คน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 เอา3คนหยุดหยุด3คน เฮ้ยพิมพ์3คนไม่ได้เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่พิมพ์3คนไม่ได้3คน3คนหยุดครับหยุดครับ เอา3คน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  เอา3คน เอา3คนมา
ให้พิมพ์
ว่ามึงหยุดตัวนักตีเฮ้ย
พี่คะพี่หัวหน้าเพจชื่ออะไรเหรอคะ
ผมชื่อนี้ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวใครชนะทางเมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะ
อ๋อ ชื่อใน Roblox อะค่ะ
GGY 5176ครับผมตัว G 2ตัวตัว Y ตัวนึงก็5176ครับผม
โอ้โหหนู
โอ้โหเร็วมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แล้ว
อ๋อโอ
ใครชนะ
เคค่ะ
เอาแล้วใครฆ่าผมอีกอ่ะ
ไอ้ปิกาไอ้ปิกาไอ้เหี้ยน่ะไอ้เด็กเหี้ยกูโดนเซฟป่ะ
โอเคผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมเป็นการวุ่นวายของการถ่ายทำนะผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบายจ้า
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับกู